นาย ณภัทรเฉลยสถานะหัวใจยืนยันแล้วความสัมพันธ์ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก เป็นอีกหนึ่งคู่พระนางที่หลังจากที่ได้ร่วมงานกันกระแสจิ้นก็พุ่งไม่หยุดเลยล่ะค่ะสำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มนาย ณภัทรและนางเอกสาวสวยใบเฟิร์นพิมพ์ชนก และไม่ว่าจะมีโมเมนต์อะไรออกมานั้น แฟนๆก็จิ้นกันสนั่นอยากให้เป็นคู่จริงนอกจอ แถมงานนี้แม่หมูพิมพกายังไฟเขียวอีกต่างหากให้ทั้งคู่เนี่ยคบหากัน และล่าสุดนาย ณภัทรก็ได้ตอบคำถามผ่านรายการสามแซ่บเมื่อถูกเหล่าพิธีกรยิงคำถามว่าไม่มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์เลยใช่ไหม ด้านนายก็ตอบชัดๆว่าไม่น่านะ มันมองเป็นเพื่อนกันโดยทำให้เป็นเพื่อนกันตลอดไป เป็นคนที่ไว้ใจและในเรื่องภาพถ่ายที่บางทีแล้วทำให้น่าคิด หรือแม้กระทั่งอวยพรวันเกิดก็ดูเหมือนสนิทมากๆ ซึ่งเจ้าตัวก็เผยว่าพอสนิทกับใบเฟิร์น ผมกล้าแกล้งเขา คือเป็นเพื่อนกัน และนายยังได้ตอบอีกว่า เจ้าของหัวใจจริงๆตอนนี้ยังไม่มีแน่นอน และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ